Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ครัวพี่ศิรินะคะ จะพาเพื่อนๆเข้าครัวนะคะ มาทำเมนูผัดหัวไชโป๊ใส่ไข่นะคะ ค่ะสำหรับเมนูนี้นะเป็นเมนูง่ายๆนะคะ แต่ว่า ได้รสชาติอร่อยนะคะ ค่ะ เราก็ไปดูนะคะ วัตถุดิบที่เราใช้ทำในวันนี้นะคะ สิ่งแรกก็คือหัวไชโป๊นะคะ เป็นหัวไชโป๊หั่นฝอยนะคะ นี่นะคะ ก็ไข่2ฟอง กระเทียมนะคะนี่นะคะ กระเทียมก็ประมาณ 3-4 กลีบ น้ำตาล แล้วก็ซอสหอยนางรม อันนี้คือซีอิ๊วขาวค่ะ นี่คือวัตถุดิบทั้งหมดที่เราต้องใช้ทำในวันนี้นะคะเพื่อนๆ ไปค่ะเพื่อนๆ เราไปติดตามชมนะคะ ว่าวิธีการทำเราจะลงมือทำอย่างไรให้ผัดหัวไชโป๊อร่อย ไปติดตามชมค่ะเพื่อนๆ ไปเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆ ก่อนอื่นนะคะ เราจะมาดูนะคะ หัวไชโป๊นะคะ ที่เราซื้อมาเนี่ยนะคะ เราจะเอามาล้างก่อนค่ะ นะคะ เอามาล้างทำความสะอาดนะคะ ด้วยน้ำธรรมดานี้แหละค่ะ จะล้างให้เพื่อนๆดูนะคะ ได้แล้วค่ะ นี่เราก็มาดูนะคะ เพื่อนคงเห็นใช่ไหมคะ เราก็ใช้น้ำธรรมดานี้แหละค่ะ ล้างขยำน้ำทิ้งนะคะ 1น้ำนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ขออนุญาตใช้มือนะเพื่อนๆนะ แล้วเสร็จก็บีบน้ำออก บีบน้ำออกให้หมดนะคะ ค่ะเพื่อนๆ อันนี้คือหัวไชโป๊ที่เราล้างมาแล้วใช่ไหมคะ ล้างแค่น้ำเดียว นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะ ทิ้งไว้ให้หมาดๆนะคะ ทิ้งไว้นะคะให้หมาดๆ ให้สะเด็ดน้ำนะคะ เราก็จะนำลงไปผัดค่ะ นี่นะคะนำออกมา ก็ได้ประมาณนี้เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ 5 นาที ก็ทิ้งไว้ให้หมาดๆ แล้วเดี๋ยวนำลงไปผัด ต้องล้างน้ำก่อนนะคะ ขั้นตอนอันดับแรกนะคะ ไปตามชมนะคะ เพื่อนๆ ไปติดตามกันค่ะว่าเราจะ ทำขั้นตอนวิธีการผัดอย่างไร ไปตามชมนะคะ ค่ะเพื่อนๆ เราก็มาดูวิธีการผัดหัวไชโป๊กันนะคะ อันดับแรกเราเทน้ำมันลงไปก่อนนะคะ พอน้ำมันร้อนได้ที่นะคะ ไม่ต้องร้อนมาก อุ่นๆนะคะ ใส่กระเทียมเจียว ลงไปเจียวนะคะ ใส่กระเทียมลงไปเจียว เจียวกระเทียมพอเหลืองนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ พอกระเทียมพอเหลืองนะคะ ใส่หัวไชโป๊ลงไปเลยค่ะ หัวไชโป๊ที่เราล้างทิ้งไว้หมาดๆแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลย เราใช้ไฟแรงนิดนึงนะคะเพื่อนๆ พอเราผัดหัวไชโป๊ได้ที่แล้วเนี่ยนะคะเพื่อนๆ เราจะรู้ได้ยังไงเวลามันผัดได้ที่แล้วเนี่ยนะคะ หัวไชโป๊ก็เริ่มแบบสลดเหี่ยวตัวนะคะ แล้วก็ได้กลิ่นนะคะ กลิ่นหัวไชโป๊ก็จะออกมา นั่นคือได้ที่เราก็ใส่ไข่ลงไป นะคะ ใส่ไข่ลงไป2ฟอง แล้วเราก็คั่วผัดให้แห้งนะคะ ไม่ต้องแห้งมากนะคะ นี่นะคะ ผัดให้ไข่ทั่วไปใน เนื้อของหัวไชโป๊นะคะ จะได้ดูน่าทานนะคะ นะคะ ประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่เครื่องปรุงลงไปเลยนะคะเพื่อนๆซีอิ๊วนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปนะคะ ตามด้วยซอสหอยนางรมนะคะ แต่ตามที่ชอบอะค่ะ น้ำตาลนะคะ ให้ออกรสหวานนิดนึงนะคะ จะอร่อย ค่ะ เสร็จแล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน เราก็ชิมดูรสชาตินะคะเพื่อนๆ ให้ออก เค็มหวานนะคะ จะอร่อย ชิมหน่อยนะคะเพื่อนๆ ออกหวานออกเค็มอร่อยแล้วค่ะเพื่อนๆ เมนูนี้ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ก็อย่าลืมช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ครัวพี่ศิรินะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อไปของเรานะคะสำหรับเมนูหัวไชโป๊ผัดไข่วันนี้ก็เสร็จสำเร็จแล้ว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆไปค่ะไปทานข้าวพร้อมกันนะคะ สวัสดีค่ะ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
Da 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 da. Da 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 da.